ก็ถือว่าปีนี้ที่เราทำ มันทำให้ภาครัฐกับภาคประชาชนมีความเข้าใจกัน นะมีความเข้าใจทำงานกันรู้สึกว่าเราเป็นมิตรกัน เรามีทำงานแล้วอยากให้ดอยหลวงเชียงดาวเรามีความอุดมสมบูรณ์ ก่อนนี้ถ้ามันยังขาดตัวกลางเนี่ยมาการทำงานก็ขาด ขาดความต่อเนื่องบางทีความไม่เข้าใจกันไม่มีใครมาสานต่อขาดงบประมาณขาดอะไรตรงนี้มันก็คือมัน มันผูกพันกันหมดนะทีนี้บทเรียนจากปีนี้ที่เราทำเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมาก การทำให้การป้องกันไฟป่าพื้นฐานตั้งแต่ทำแนวกันไฟก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้มันมันเป็น อะไรที่เป็นรูปธรรมนะ ทำแนวกันไฟทำแนวกันไฟคนก็มี อาหารการกินมีสนับสนุนแล้วก็โดยเฉพาะป่าชุมชนรอบข้างดอยเชียงดาวเนี่ยแทบจะไม่มีไฟไหม้เลยนะ
การถอดบทเรียนปีนี้การจัดการไฟป่าของดอยหลวงเชียงดาวปีนี้รู้สึกว่าบอกตนได้ว่า มามาถูกที่และมาถูกทางนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ความร่วมมือภาคประชาชนหรือความร่วมมือของชาวบ้านไม่มี ไม่ได้ร่วมมือเท่าเหมือนครั้งนี้นะฮะปีนี้รู้สึกได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีหลายๆฝ่าย จากการมองของการนำผู้ใหญ่บ้านหรือนายกพวกนี้มาร่วมมือแล้วก็มาทำงานดับไฟป่า รู้สึกปีนี้ ที่ดีมากนะครับจากการได้ดีมาก
เป็นเสียงสะท้อนก็คือเรื่องของการ การที่ภาครัฐกับภาคประชาชนจะได้มาคุยกัน เพื่อเพื่อเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาครับครับ ครับก็ปีหน้าก็คงเริ่มต้นจากการถอดบทเรียนนะครับถอดบทเรียนแล้วก็ดูปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คงจะเดินต่อในเรื่องของความร่วมมือนะครับ เดินให้ความร่วมมือมันชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะในเรื่องของของบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายนะครับโดยเฉพาะชุมชนนะครับชุมชนที่ที่จะต้องมีบทบาทในการช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติในในพื้นที่ของตัวเองครับ